ตอนนี้เราก็พา พ่อพลายนะคะพ่อพลายศักใบ ขึ้นรถนะคะกลับบ้าน นะคะกลับบ้าน นี่เราก็มาถึงก่อนนะคะ มาเตรียมสถานที่นะคะเตรียมสถานที่ บ้านให้กับพ่อพลายศักใบนะคะ พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่สวนนะคะของ คุณปู่นะคะเจ้าของพ่อพลายศักใบนะคะ ตอนนี้เหมือนฝนปรอยๆอยู่นะคะพี่ๆฝนจะปรอยๆหน่อยนึงนะคะ อากาศ เดี๋ยวรถแมคโครก็จะลงนะคะ เดี๋ยวรถแมคโครก็จะลงแล้ว รถแมคโครต้องลงก่อนนะคะเพราะว่า รถแมคโครต้องไปขุดหลุมนะคะ ขุดหลุม ทุกอย่างต้องระมัดระวังมากๆเลยนะคะ ก็มีพ่อควานแม่ควานนะคะมาให้กำลังใจเยอะมากเลยนะคะ นี่ก็ รถแมคโครนะคะกำลัง ปรับสถานที่นะคะปรับสถานที่ เคลียร์พื้นที่นะคะเคลียร์พื้นที่ให้ พ่อพลายศักใบนะคะได้อยู่ตรงนี้นะคะ นี่ก็ปรับตั้งแต่ทางเข้าเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆ นี่นะคะ ก็ปรับพื้นที่กันตรงนี้ก่อนนะคะเตรียมพื้นที่ให้ พ่อพลายศักใบนะคะ ที่แมคโครแรงเยอะมากนะคะ <laughs> แรงเยอะมากก็น่าจะปรับไม่นานนะคะปรับไม่นาน พ่อควานแม่ควานก็มาให้กำลังใจนะคะมาร่วมส่งพ่อพลายศักใบนะคะครั้งสุดท้าย มากันเยอะเลยนะคะมากันเยอะเลย ตอนนี้พ่อพลายศักใบยังเดินทางมาไม่ถึงนะคะเรามา ถึงก่อนช่วยกันเตรียมสถานที่นะคะ
ตัวไอ้จอดดอกตู้เลยก็น่า จอดดอกหน้า
นี่ก็ปรับพื้นที่ กันต่อนะคะที่ เตรียมเคลียร์ตรงข้างหน้านะคะ ปรับพื้นที่ให้พ่อพลายอยู่เย็นเป็นสุขนะคะอยู่ใต้ต้นไผ่ต้นใหญ่นี้เลยนะคะ พ่อพลายจะได้มีอาหารกินตลอดไปเลยนะคะตรงนี้ก็สวนหญ้าด้วยนะคะ สวนหญ้ามีต้นไผ่ด้วยนะคะ ทางนี้เป็นคุณปู่นะคะคุณปู่ที่ดูแลนะคะ เจ้าของดูแลพ่อพลาย ศักใบมาตั้งแต่เด็กเลยนะคะพี่ๆ พ่อพลายเนี่ยก่อนจะจากเราไปเนี่ยนะคะ พ่อพลายได้ยกงวงนะคะเราเรียกว่ายกมือเนาะยกมือนะคะเหมือนยกมือลากับคุณปู่นะคะ พูดแล้วยังขนลุกเลยนะคะพี่ๆโอ้ ก็เป็นกำลังใจส่งกำลังใจให้กับครอบครัวพ่อพลายศักใบกันต่อไปนะคะพี่ๆเป็นความสูญเสียที่ยิ่งใหญ่มากนะคะแล้วก็ มันเร็วเกินไปนะคะมันเร็วเกินไปจริงๆนะคะ ก็ต้องเคลียร์พื้นที่ปรับพื้นที่ใหญ่พอสมควรนะคะ เพราะว่า พ่อพลายก็ ตัวใหญ่เนาะ นะคะพ่อพลายก็ตัวใหญ่ก็พื้นที่ก็ต้อง ใหญ่นะคะใหญ่ใหญ่กว่าพอสมควรเลยแหละนะคะ ที่แมคโครก็จัดทำความสะอาดปรับพื้นที่ให้ อย่างสะอาดสะอ้านเลยนะคะ คุณปู่บอกว่าให้ขุดรอเลยนะคะ ขุดเป็นหลุมใหญ่รอ พ่อพลายมาถึงเลยนะคะ ตอนนี้ก็ยังคุยกันอยู่นะคะ ว่าจะ ขุดเป็นแนวไหนนะคะ เป็นแนวทางไหนนะคะ เราก็มาให้กำลังใจกันนะคะ พี่ๆส่งกำลังใจให้กับ ครอบครัวพ่อพลายศักใบนะคะ ตอนนี้น่าจะใกล้จะถึงแล้วแหละนะคะ
กินแต่นอนในรถกี่กระจูได้ เลี้ยวมัว
ขุดก็ต้องขุดลึกพอสมควรนะคะ ลึกพอสมควรแล้วก็ ต้องขุดใหญ่พอสมควรเลยนะคะพี่ๆ นี่ก็เตรียม สถานที่นะคะ เตรียมสถานที่ โอเคค่ะ ยังไงก็ฝากพี่ๆเป็นกำลังใจให้ครอบครัวพ่อพลายศักใบด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ทราบกันเรื่อยๆเลยเนาะ ขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ผิดพลาดประการใดอย่างไรต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ
เที่ยงคุณนะ